เอาละตอบปัญหาก็พอสมควรนะครับ ท่านใดมีปัญหาอีกก็สามารถเขียนมาถามได้เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ยังอยู่ด้วยกันอีกครึ่งวันก็ มีโอกาสจะตอบให้นะครับ ทีนี้เวลายังเหลือเล็กน้อยก็พูดข้อธรรมะ ให้ฟังเพิ่มเติมสักหน่อยหนึ่งนะข้อธรรมะที่ผมได้บรรยายมาจนถึงเมื่อคืนนี้นะ ก็ได้พูดถึงเรื่องอริยสัจแล้วจนถึงเมื่อเช้านี้นะพูดเรื่อง อริยสัจเป็นเรื่อง หลักเลยเป็นโครงหรือว่าเป็นตัวนำเข้าสู่อริยมรรคซึ่งจริงๆก็พูดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ยังไม่ได้ขยายนะต่อมาก็ได้มาขยายเป็นกรอบเป็นโครงไว้ทุกท่านก็อย่าลืมจำกรอบโครงนี้ไว้ดีๆนะอริยสัจ4ทุกข์คืออะไร ทุกข์คืออุปทานขันธ์ห้าควรกำหนดรอบรู้ นะทุกข์เป็นของเกิดได้มีได้ ต้องจำกิจของเขาไว้ด้วย นะไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีนะทุกข์เป็นสิ่งที่ควรรู้จักว่ามีได้เกิดได้ตัวหลักคืออุปทานขันธ์ห้าทีนี้ตัวที่โดดเด่นเอาไว้กำหนด ในวาระใดวาระหนึ่งช่วงใดช่วงหนึ่งว่านี่คือทุกข์มันเกิดได้นะ ก็หนึ่งชาติเกิดหนึ่งครั้งก็คือ ชาติชรามรณะ ชาติก็ถึงคิวก็ต้องเกิดทุกท่านก็ถึงคิวต้องเกิดไหมครับ อยากเกิดก็เกิดไม่อยากเกิดก็เกิดเพราะอะไรเพราะมีเหตุเงื่อนไขมันเกิดได้ ทุกข์มันเป็นลักษณะทำนองนี้พอเข้าใจไหมครับนะอยากโศกะก็โศกะไม่อยากโศกะก็ โศกะมันเกิดได้มีใครอยากโศกะบ้าง ไม่มีแต่เกิดไหม เกิดเหมือนกัน <laughs> มันเกิดได้ไม่มีใครอยากทุกข์เลยว่าไปแล้วเนาะนะแต่ก็ทุกข์ทุกคนไปเนาะไม่มีใครอยากตายแต่ก็ตายทุกคนไปนะอย่างนี้ทำนองนี้ ไม่มีใครอยากเกิดอบายแต่ว่านี่เห็นไหม ต้องอันตรายแล้วเนี่ยถ้าเป็นชาวพุทธผมจึงบอกว่า เขาจะไม่กลัวอันอื่นเลยทุกข์อื่นๆนี่เขาจะเด็กๆไปเลยเขากลัวอันเดียวเลย คือกลัวความเกิดทำยังไงจะไม่เกิดเลยทีนี้เขาก็ไปนิพพานเลยเพราะสิ่งที่ไม่เกิดมีอันเดียวคือนิพพานอย่างนี้นะ เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์อันนี้หนึ่งชาติหนึ่งครั้งตามคิว ตอนนี้ทุกท่านได้คิว ชาติมาแล้วเนาะชราได้หรือยังท่านไหนยังไม่ได้ก็รอคิวนะ บัตรคิวรับไปหรือยัง รับแล้วตั้งแต่เกิดแล้ว <laughs> ตามหลังชาวบ้านก็อยู่ตามหลังเขาหลัดๆอยู่ <laughs> บางท่านถึงแล้วต่อไปก็คิวตายบัตรคิวได้มา3บัตรเนาะ <laughs> เกิดหายไปหนึ่งแล้วเหลือ2แล้วบางท่านเหลืออันเดียวบัตรตายนะบัตรคิวนะครับส่วนอันอื่นๆนี่หลายครั้งในชาติหนึ่งๆโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะอันนี้จะเยอะหน่อยแล้วแต่มากน้อยแล้วแต่กิเลสของคนแล้วแต่ความยึดความถือของคน บางอันก็เป็นกิเลสบางอันก็เป็นวิบากนะ เจ้าโสกะนะโสกะนี่เป็นกิเลสนะโสกะ รู้จักกันนะครับเนี่ยโศกะนะรู้จักนะปริเทวะนี่ก็รู้จักแน่นอนอยู่แล้ว เกิดได้หลายครั้ง นะมันเกิดขึ้นได้ เกิดจากเหตุนั่นแหละเหตุมีอันเดียวคือ ตัณหาต้องจำแม่นๆนะ อย่างนี้นะครับโศกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัสนะแล้วก็อุปายาสะนี่เกิดได้หลายครั้งนะครับ อันนี้ อุปายาสะอุปายาสหรืออุปายาสะนะคำแปลก็ตามหนังสือเลยนะครับเราไปสวดบ่อยๆนะ ตัวโสกะปริเทวะ โทมนัสอุปายาสะนี่เป็นเรื่องทางใจนะส่วนทุกข์เนี่ยเป็นทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางกาย อันนี้ทุกข์กายนะครับพวกนี้เป็นวิบากนะครับพวกนี้เป็นวิบาก เป็นวิบากเป็นผลมาจาก กรรมอดีตซึ่งกรรมอดีตก็มาจากตัณหาอดีต เคยทำไว้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นถ้าท่านทุกข์กายเจ็บป่วยเป็นโรคเจ็บหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาปวดศีรษะอันนี้คือกรรมอดีตพอเข้าใจไหมครับ ก็พอปวดก็เกิดขึ้นได้ไหมครับปวดหัว เกิดขึ้นได้ปวดหัวเพราะอะไรครับ เพราะ ความปวดเกิดขึ้นเพราะเวทนาเนี่ยทุกกายก็คือเวทนานั่นแหละ เวทนาเกิดเวทนาก็เป็นทุกขสัจนั่นแหละอันนี้ท่านยก อันที่มันชัดมาว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วก็เกิดจากตัณหาแต่เป็นตัณหาอดีตพอเข้าใจไหมอย่างนี้นะครับ ทีนี้พวกโสกะปริเทวะเนี่ยพวกนี้ก็เป็นทางใจนะครับโทมนัสก็ทุกข์ทางใจโทมนัสก็เป็นทุกข์ทางใจทุกข์ใจอันนี้จะเกิดบ่อยหน่อยทุกข์ใจ นะ โสกะโสกะก็เกิดบ่อยนะเป็นจิตประเภทโทสะนะความเศร้าโศกเสียใจปริเทวะก็เป็นเสียงคร่ำครวญ เสียงคร่ำครวญนะหลายท่านก็ คงจะคร่ำครวญเรื่อยๆนะครับเสียงคร่ำครวญ โศกะนี่ก็ ความเศร้าโศกเสียใจนะอย่างนี้อุปายาสะก็ ความคับแค้นใจนะครับนะ พวกโศกะ พวกโทมนัสพวกอุปายาสะพวกนี้เป็นอกุศล นะพวกนี้เขาจะเกิดกับจิตประเภทโทสะมูลจิตพวกที่โมโหโกรธไม่พอใจเครียดวิตกกังวลพวกนี้เขาจะเกิดกับสิ่งเหล่านี้นะครับนะก็เป็น โทมนัสเป็นทุกข์ทางใจนะเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ยกตัวอย่างบางเรื่องมา เพื่อให้ท่านไปหัดกำหนดได้สะดวกยิ่งขึ้นในเย็นวันนี้ก็จะยกบ้างอีกนิดหน่อยนะยกเป็นตัวอย่างเนาะจะได้ง่ายๆเพราะว่าถ้าเรียนตามหนังสือบางท่านก็ อาจจะคิดตามยากถ้ายกเป็นตัวอย่างเนี่ยจะง่ายหน่อยนะครับนะยกเป็นตัวอย่างอย่างเช่นโศกะเศร้าโศกเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนบ่อยๆสอนกับฆราวาสเนี่ยนะอย่างนี้ถ้าอย่างพระพุทธเจ้าสอนกับนางวิสาขาอย่างเงี้ยความโศกเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักเนี่ยฟังเข้าใจไหมครับ นี่ก็คือสอนอริยสัจนั่นแหละความโศกเกิดขึ้นได้ไหม ได้เกิดแล้วดับเกิดจากอะไร เกิดจากตัณหาก็คือสิ่งอันเป็นที่รักเราไปทำอะไรให้มันรักสิ่งนั้นขึ้นมา อย่างเช่นหนังสือมันก็อยู่ของมันดีๆแต่ว่า หาเรื่องไม่เข้าเรื่องอาจารย์เซ็นหนังสือให้หน่อย ก็ไปรักมัน พอปลวกกินเป็นไงครับโมโหปลวกทีนี้ <laughs> ถ้าไม่ได้เซ็นน่าจะดีกว่านะแบบนี้นะไม่ได้รักมันนะความโศกเกิดจากอะไรครับ เกิดจากความรักก็คือตัณหาเห็นไหมก็คือพระพุทธเจ้าสอนอริยสัจนั่นแหละแต่ใช้คำธรรมดา นะอย่างนี้ยกเรื่องความโศกขึ้นมา ความโศกเกิดจากความรัก ถ้าไม่รักจะโศกไหม ไม่มีเนี่ยอย่างนี้เราก็เข้าใจพอโศกเกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็เข้าใจโอ้ความโศกเกิดขึ้นได้โศกเกิดเพราะอะไรเพราะความรักอย่างนี้เป็นต้นถ้าเรารักอะไรเช่นเรารักแมวบางท่านรักแมวนะรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า มีความสุขค่ะไม่ใช่รักแมวอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าครับ รักเนี่ยเป็นเหตุเกิดทุกข์ อะไรจะเกิดข้างหน้า ทุกข์นะต้องดูอย่างนี้นะ happy ending ไม่มีนะ ถ้าจุดจบของความรักก็คือ โศกนะแค่นั้นแหละหลักมันนะ แต่พวกเรามีละครเยอะไงพอละครเยอะมันก็หลอกเราจนกล่อมจนประสาทเสียไปหมดแล้วพวกเราเนี่ยนะ ก็ไม่ตรงความจริงเลยก็คือพอรักเสร็จ อยู่กันด้วยความสุขตลอดกาลนานเทิน มีที่ไหนเราเป็นบ้าแล้วไม่ใช่ความจริงลองมาอยู่ด้วยกันจริงๆสิถีบถองกันจะจบไม่จบไม่สิ้นเลยนะ อย่างนี้เดี๋ยววันหนึ่งก็ตายจากกันอีกกว่าจะตายจากกันก็ทะเลาะกันจนทุกข์จนจะบ้านแตกอยู่แล้วมาลองอยู่สิจะรู้นะ มันไม่เหมือนหนัง ละครนะหรอกนะอย่างนี้ทำนองนี้ นะฉะนั้นหลักความจริงก็คือ โศกะนี้เกิดจากความรักนะอย่างพระพุทธเจ้าสอนนางวิสาขาเนี่ยทุกท่านก็เอาไปใช้ได้เลยไปพิจารณา เริ่มต้นจากทุกข์ก่อนถ้าโศกเศร้าเสียใจ เป็นทุกข์ในใจแบบโศกแบบร้องไห้น้ำตาไหลขึ้นมาแล้วก็เกิดขึ้นได้ไหมครับอันนี้ เกิดขึ้นได้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะความรักอาจจะรักตัวเองรักคนอื่นรักสุนัขรักหมาน้อยหรือรักอะไรก็ตามแต่มันเกิดจากความรักไม่เกี่ยวกับสิ่งนั้นหรอก อย่างพระพุทธเจ้าสอนนางวิสาขานะลองฟังดูแล้วก็ลองนึกตามดูก็คงจะเข้าใจง่ายพระพุทธเจ้าบอกว่า รัก100อย่าง ก็จะทุกข์100อย่าง ฟังออกไหมครับ ออกเลยเพราะอะไรครับมันเป็นสัจธรรมเพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นสมุทัย คือตัณหา เป็นเหตุให้เกิดทุกข์รักแล้วไม่ทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ ทุกข์นี้ไม่เกิดจากความรักได้ไหม ไม่ได้อีกเหมือนกันฉะนั้นถ้าทุกข์ปุ๊บก็ต้องรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ เพราะความรักอาจจะรักเมื่อ10ปีที่แล้ว20ปีที่แล้วก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่า มันเกิดจากความรักแน่นอนอย่างนี้ถ้ารักแล้วจะไม่โศกได้ไหมจะไม่กังวลไม่ปวดหัวกับเขาได้ไหม ไม่ได้นี่พอเข้าใจไหม ฉะนั้นท่านได้ปวดหัวได้เศร้ากับใครก็น่าจะดีใจเนาะ <laughs> ก็ได้รักเขาไปหน่อยตกลงจะดีใจดีไหมเนี่ยแต่บางคนก็ชอบนะได้เจ็บปวดนะ ดิฉันอยากจะมีความรักประสบการณ์กับเขาบ้างนะไม่มีได้เจ็บได้ปวดอะไรกับใครเขาเลยโอ้ยชีวิตเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง ไม่ขาดสักอย่างคุณนะทุก 100% เดี๋ยวคุณก็ตายแล้วจะไม่รู้เรื่องมันงงนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คนเราคือมันเป็นบ้าอยู่มันไม่รู้จักนะ ฉะนั้นจะ รักเพิ่มหรือไม่รักมันก็ทุกข์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะนี้มันเป็นทุกข์จรมาก็คือยิ่งรักเยอะก็ยิ่งทุกข์เยอะถ้าเรารักน้อยลงและรู้ว่าความรักเป็นเหตุเกิดทุกข์เราก็ค่อยๆลดละไปมันก็จะทุกข์ลดลง แต่ว่าชาติชรามรณะนี่มันแน่นอนอยู่แล้ว ฉะนั้นทุกข์มันมีทั้งแบบลดลงได้ กับแบบลดไม่ได้นะถ้าทุกข์จริงๆคือขันธ์ห้าเนี่ยลดไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นทุกข์ขาจรพอเข้าใจไหมครับ ทุกข์ขาจรเนี่ยเวลาทำสติปัฏฐานเขาเลยเอามาเป็นผลก่อนว่าเนี่ยทำสติปัฏฐานถูกนะ จะละ วิริยะโลเกอภิชาโดมนัสสังเขาจะละ โทมนัสเห็นไหมสติปัฏฐานเขาจะละอันนี้ก่อนโทมนัสนะ เรียกเหมือนกับล่อใจรางวัลล่อใจ ว่าเนี่ยถ้าทำสติปัฏฐานนะแค่องค์มรรคสามเองนะ ทุกข์จะลดโดยทุกข์ทางใจลด แต่อันอื่นยังไม่ลดนะอันอื่นเดี๋ยวรอมรรคแปดก่อนพอเข้าใจไหมแต่ คล้ายๆกับ โสกะก็จะลดแน่พอเข้าใจไหมเพราะโสกะมันเกิดจากความรักพอทำสติปัฏฐานเข้าใจความรักมันก็จะลดลงพอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ รัก100ก็ทุกข์100รัก90เหลือทุกข์90รัก80เหลือทุกข์80รัก70เหลือทุกข์70รัก60ก็ทุกข์60รัก50ก็ทุกข์50รัก40ก็ทุกข์40รัก30ก็ทุกข์30รัก20ก็ ทุกข์20รัก10ก็ทุกข์10รัก5ก็ทุกข์5รัก4ก็ทุกข์4รัก3ก็ทุกข์3รัก2ก็ทุกข์2รัก1ทุกข์1ไม่รักเลย ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เลยเข้าใจไหม นี่ไม่รักเลยคือนิพพานก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เลย นะพอเข้าใจไหม บางท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าพูดน้อยไป เพราะว่าพูดว่ารัก100ทุกข์100ดิฉันเป็นพันๆ ไม่ใช่พูดผิดคือพูดน้อยไป ท่านพูดให้นางวิสาขาฟังนางวิสาขาก็เป็นโสดาบันเขาคงน้อยกว่าพวกเราเยอะแหละ ถ้ามาพูดกับเราคงจะเป็นหมื่นๆแล้วมั้งถ้า ก็เล่นรักทุกอย่างเลยทั้งหน้าตาชื่อเสียงเรียงนามอะไรโอ้ยวุ่นวายจริง นะ ดูในบ้านแต่ละอย่างเนี่ยนั่นจนจะฆ่าแมงสาบทิ้งอยู่แล้วนะรักเหลือเกินฝาผนังตัวเองเนี่ย ไม่รู้มีอะไรกับฝาผนังนักหนาก็ไม่รู้ให้คนอื่นเขาไปเกาะบ้างก็ไม่ได้จิ้งจกเกาะก็ไม่ได้ ขี้ใส่บ้างก็ไม่ได้ไปยึดอะไรนักหนารักอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ ทุกข์มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากความรักเห็นไหมนี่มันเป็นอย่างนี้ นี่นะโศกะเศร้าโศกก็เกิดขึ้นได้ นะทุกท่านก็อย่าลืมเวลาเศร้าโศกก็โอ้โศกเกิดขึ้นได้เนาะ น่าดีใจที่เราได้โศกกับเขาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นและความโศกนี้เกิดจากความรักเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักนั่นเองนะอย่างนี้ถ้าเราไม่รักใครคนนั้นเป็นอะไรไปตายไปเจ็บป่วยไปเราทุกข์ไหม ก็ไม่ทุกข์ส่วนเรารักใครคนนั้นยังไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำไปเราก็ทุกข์และเป็นห่วงนะอย่างนี้แค่โทรศัพท์ไปเนี่ย ปรากฏว่าไอ้คนนั้นนะที่เรารักแบตหมดสมมติเราโทรศัพท์ไปนะไอ้หมอนั้นมันแบตหมดนะมันแบตหมด เราโทรศัพท์ไปแล้วมันตืดอย่างเงี้ยจะเป็นไงครับ โอ้โหเราอยู่ไม่เป็นแล้วนะทุกข์มากจริงๆไอ้หมอนั้นมันแบตหมดพอเข้าใจไหมแค่นี้นะ เราก็เลยแบตหมดทำไมไม่บอกจะบอกได้ยังไงก็แบตหมดนะ ทะเลาะกันอีกแล้ว โอ้ยตายตายตายนะปัญหาทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละฉะนั้นทุกท่านก็อย่าลืม มีอะไรเกิดขึ้นให้มองในแบบ ตรงกรอบอริยสัจให้ได้ค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกค่อยๆหัด นะจะทำได้ก็ต่อเมื่อเอาจิตมาไว้กับกายมีองค์ความรู้เป็นฐานว่าทุกข์มันเกิดขึ้นได้เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรอบรู้เกิดจากตัณหาเท่านั้นเป็นเหตุเกิดทุกข์พอเข้าใจไหมครับนะโศกะปริเทวะคล่ำครวญอุปายาสะทุกข์ทางกายอย่างนี้นะ ทีนี้โทมนัสก็ยิ่งเยอะใหญ่เลยโทมนัสเนี่ยโทมนัสทุกข์ใจนะโทมนัสเนี่ย มันเกิดกับโทสะมูลจิต โทมนัสก็คือทุกข์ทางใจ นะทุกข์ทางใจเครียดวิตกกังวลหวั่นกลัวโน่นนี่นั่นนะเป็นทุกข์กับเรื่องนั้นเป็นทุกข์กับเรื่องนี้ ก็เหมือนกันแหละก็คือเกิดจากตัณหาเกิดจากความรักทีนี้ตัณหาก็มีหลายอาการภาษาไทยเราอาจจะเรียกความรักความติดข้องความยินดีความเพลิดเพลินความคาดหวังความอยากก็แล้วแต่จะพูดเนาะอาการมันก็คืออาการพวกนี้แนวนี้ซึ่งพวกเราก็พอเข้าใจอยู่พระพุทธเจ้าใช้คำเดียวคือ ตัณหา นะ ที่เป็นตัวก่อให้เกิดในภพใหม่อีกเราก็ไปท่องนะยายังตัณหาเป็นตัวก่อให้เกิดในภพใหม่อีกโปโนภวิกานะนันดิราคะสหคตา เป็นตัวที่มีลักษณะ เป็นความ เพลินและก็ความกำหนัด ตัตระตัตราพินันดิดีที่ทำให้เพลินในอารมณ์นั้นๆในภพภูมิในสิ่งนั้นๆได้แก่กามตัณหาติดใจยินดีพอใจในกามคุณต่างๆรูปสวยๆเสียงเพราะๆเนี่ย นะเราก็ทุกข์ได้ นะแบบนี้กามตัณหาภวตัณหา อยาก ได้ภาวะนี้ภาวะนี้ให้มันเป็นอยู่ให้มันคงที่ให้มันอยู่ตลอดไปมันเป็นคอมฟอร์ตโซนเนี่ยก็อยากอันนี้ก็ก่อให้เกิดทุกข์ทางใจได้นะวิภวตัณหาอยากไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ยินดีเพลินที่มันจะไม่มีคนนี้ไม่มีคนนั้นมานะก็ก่อให้เกิดความทุกข์ได้พอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ เราก็ไปดูเอาในชีวิตประจำวันซึ่งมีเยอะเหลือเกินอันนี้นะ เราก็โทมนัสอยู่เรื่อยๆเช่นพวกกามตัณหาเนี่ยเราติดข้องอันใดอันหนึ่ง นะเราก็ทุกข์ได้เยอะแหละอย่างเช่นว่าสมมุติเรามีสองอันเพราะว่าในโลกเขามีสองอันเนาะ มีสองอันอย่างสมมุติว่ามันมีอันนี้ คือนาฬิกานะ อันนี้คือหนังสืออย่างเงี้ยมีสองอัน ในโลกส่วนใหญ่เขาจะเป็นคู่ๆแบบนี้นะทีนี้ ความต้องการของเราหรือความอยากความชอบพอใจของเราเราพอใจอันนี้อยากได้อันนี้ชอบอันนี้ พอเราชอบอันนี้อยากได้แต่อันนี้จ้องจะเอาแต่อันนี้ อีกอันก็เลยเป็นปัญหาขึ้นมาจริงๆเขาไม่มีปัญหาอะไรหรอกเขามีสองอัน แต่พอเราจ้องจะเอาแต่อันนี้เกิดปัญหาไหมครับ เกิดปัญหา ก็คือ เราก็จะไม่ชอบอันนี้ก็เกิดทุกข์แล้วทีนี้อันนี้ก็หาไม่ค่อยจะได้เอาไม่ค่อยอยู่อีกทีนี้มีคนมาแย่งกันเยอะก็ทุกข์ไปเรื่อยๆนี่พอเข้าใจไหมแบบนี้นะโดยมากเนี่ยแบบนี้จะเยอะแหละ นะเพราะว่าเราจ้องจะเอาอันหนึ่งเป็นพวกกามตัณหานะเราจ้องจะเอาแต่ ความสุขเนี่ยความทุกข์ไม่เอาจริงๆสุขกับทุกข์เนี่ย เราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับมันแค่เวทนาเกิดดับเฉยๆแต่พอเราจ้องจะเอาแต่ ความสุข ก็ทุกข์แล้วเพราะทุกข์เราจะไม่เอาเราก็หวั่นกลัวความทุกข์ทั้งๆที่ทุกข์ยังไม่เกิดก็รู้สึกทุกข์แล้วถ้าทุกข์เกิด นึกไว้แล้ว <laughs> อย่างนี้ทุกข์หนักกว่าเดิมบางคนไม่ต้องการโดนด่าไม่ต้องการโดนนินทานะต้องการแต่คำชมจะเอาแต่ความชมแต่จริงๆโดนชมและโดนด่ามันเป็นของต้องมีอยู่เป็นเรื่องธรรมชาติแต่เขา มั่วแล้วเขาจ้องจะเอาเนี่ยเห็นไหมจ้องจะเอาแต่โดนชมนะ อย่างนี้พอโดนด่าขึ้นมาโอ้คิดไว้แล้วไม่น่าโดนเลยก็ทุกข์หนักกว่าเดิมจริงๆก่อนจะโดนเนี่ย หวั่นใจไว้แล้วเนี่ยเป็นซะอย่างนี้ เคยเป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับ เป็นบ่อยนะก็เกิดขึ้นได้เพราะ ตัณหาคือกามตัณหาคือจ้องจะเอาอันใดอันหนึ่งนั่นเองนะก็ไปลองกำหนดดูสังเกตดูนะถ้าเกิดความทุกข์คือโทมนัสทางใจขึ้นนะครับอย่างนี้นะไม่ว่าจะเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของก็ตามเกี่ยวกับคำพูดของคนก็ตามเกี่ยวกับ ในครอบครัวก็ตามโดยเฉพาะในครอบครัวนี้มีเยอะมากเพราะว่า เราจ้องจะเอาแต่อันใดอันหนึ่งอย่างเช่นคำพูดคนอย่างนี้สมมติเรากับแม่เราเนี่ยเราก็จ้องจะเอาแต่คำพูดที่คุยกันรู้เรื่อง นะแต่แม่กับเราคุยกันรู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้เรื่องเราก็เครียดตลอด เราก็จะงง ทุกข์มาก แม่คุยกับเราไม่รู้เรื่องทำไมแม่คุยกับฉันไม่รู้เรื่องก็คือจ้องจะเอา หนึ่งคือคุยรู้เรื่องสองคุยไม่รู้เรื่อง นะถ้าคุยรู้เรื่องนี้จะอยู่ด้วยกันไม่นานคุยไม่รู้เรื่องจะอยู่ด้วยกันนานจะเอาไหนครับ จะเอาคุยรู้เรื่องค่ะคุยรู้เรื่องอยู่ด้วยกันไม่นาน คุยกันไม่รู้เรื่อง อยู่ด้วยกันนานจะเอาไหม ไม่เอาทั้งสองอันนั่งทุกข์หนักกว่าเดิม <laughs> พอเข้าใจไหมอย่างนี้คือพวกเราจะเอาคุยรู้เรื่องด้วยอยู่ด้วยกันนานด้วย แต่แม่ของเราอยู่กับเรานานมากแต่คุยไม่รู้เรื่อง เป็นครับทุกข์หนักกว่าเดิมนี่เป็นอย่างนี้เราก็เลยเครียดแท้ที่จริงมันเป็นเรื่องธรรมชาติก็คือ แม่กับเราเนี่ยคนละรุ่นกันแล้วกรรมก็ได้จัดสรรฉากเมื่อกี้ก็พูดแล้วเรื่องฉาก นะจัดสรรฉากขึ้นมา แม่กับเรานี่เป็นคนที่เหมาะกันมาก เขาค้นหาในสากลจักรวาลแล้วในคนนี่ 8,000 กว่าล้านคนในเทพอีกเป็นหมื่นๆล้านสัตว์ต่างๆเยอะแยะมากมายเอาแต่คนก็พอเอาแค่คนในยุคนี้ด้วย 8,000 กว่าล้านคนเขาคำนวณเขาหาดูแล้ว ไม่มีใครเหมาะกับเราเท่ากับคนนี้ ทีนี้เราจะได้เกิดต้องมีคนที่เหมาะกับเราที่สุดก็คือคนนี้เท่านั้นเขาก็ เลือกสรรมาจับมาปุ๊บโอ้ลงล็อกกันพอดีเป๊ะเรียบร้อยเราก็คลอดมานะอย่างนี้ฉะนั้นแม่กับเรานี่เรียกว่าเหมาะกันพอดีจึงคุยกันไม่รู้เรื่อง พอใจไหมครับ ไม่พอใจ จะเอาคุยกันรู้เรื่องเห็นไหมมันล็อกไงมันก็เลยทุกข์ขึ้นมาเนี่ยเราก็ทุกข์เยอะจนถึงทุกวันนี้ บางคนก็เลย งงอยู่ว่าไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไงนะแต่ที่จริงแล้ว ทุกข์เกิดขึ้นได้เพราะ ตัณหาเพราะล็อกไว้ถ้าไม่อยากทุกข์อย่างนี้ก็ อย่าไปล็อกนะแค่นี้เองมันก็ลดลงแหละโทมนัสก็ลดลงอันนี้ลดได้แต่เกิดตายเนี่ย ต้องไปเจริญมรรคจึงจะลดแต่นี้แค่สติปัฏฐานก็ลดได้แล้วเห็นไหม อย่างนี้ทำนองนี้นะมีทั้งทุกข์ลดได้กับลดไม่ได้นะครับ ลดได้ด้วยระดับไหนก็ค่อยๆว่ากันแต่ทั้งหมดจะอยู่ในกรอบเดียวกันหมด ก็คือทุกข์เกิดขึ้นได้จากเงื่อนไขเหตุปัจจัยเกิดแล้วดับเกิดจากสิ่งเดียวกันคือ ตัณหาพอเข้าใจไหมครับ เนี่ย คุยกับแม่ไม่รู้เรื่องไม่ใช่เหตุเกิดทุกข์นะเหตุเกิดทุกข์คืออยาก จะคุยกันให้รู้เรื่องต้องการจะคุยกันให้รู้เรื่องนั่นเองคือเหตุให้เกิดทุกข์พอเข้าใจไหมครับนี่มันเป็นอย่างนี้นะกับแม่ก็ได้ยกตัวอย่างแม่กับลูกนี่ก็เยอะ เป็นทุกครัวแหละเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นทุกข์นี่มันจะดูง่ายเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่ต้องการ และมันก็เป็นของสาธารณะคือ ไม่ใช่เราคนเดียว นะดูเพื่อนบ้านก็ได้ดูเพื่อนของเราก็ได้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนของเรามาเยี่ยมบ้านเราเนี่ยเพื่อนของเราจะคุยกับแม่เรารู้เรื่อง คุยกันดีมากกันนุ้งกันนี่ไงตอนแม่เป็นสาวนะนู่นนี่นะมี ผู้ชายมาจีบเยอะแยะด้วยอะไรก็ว่าไปคุยกันรู้เรื่องดีมากเราก็จะงงๆนิดหน่อยเฮ้ยแม่เราเนี่ย อุ้ยเพื่อนเรามันไม่ธรรมดาไว้คุยกับเราแม่เรารู้เรื่องคุยได้เยอะด้วยแต่เราเนี่ยขนาดเป็นลูกแท้ๆยัง คุยกับแม่แป๊บเดียวทะเลาะกันตลอดเรางงอัศจรรย์ใจเพื่อนเราเหมือนกันนะ แต่ว่าจริงๆเพื่อนเรามันก็อยู่ในหัวอกเดียวกันคือมันคุยกับแม่มันไม่รู้เรื่อง แต่พอเราไปบ้านมันเราคุยกับแม่มันรู้เรื่องทีนี้ เอ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาเรียกว่ามันเป็นสาธารณะ มันไม่ใช่เรื่องประหลาดนะทุกเนี่ยแล้วไม่ใช่เรื่องซับซ้อนด้วยนะ ถ้าเราเรียนแล้วเราจะรู้มันปกติเลยเนี่ยธรรมดาก็เหมือนเราคุยกับสามีก็เหมือนกันถ้าคุยกับสามีคนอื่นนี่คุยรู้เรื่องเฉยเลยนะแต่คุยกับสามีตัวเองอาจทะเลาะกันอีกแล้วเป็นซะอย่างนี้ ทำไมคุณไม่พูดอย่างนี้ก็ว่าไปนะสามีก็เอ้าเขียนสคริปต์มาสิเขียนมา อ่านไม่ตรงอีกแล้วงงนี่มันเป็นซะอย่างนี้มันงงไปงงมาแต่ที่จริงมันเป็นแค่เรื่องธรรมดาก็คือ ทุกข์มันเกิดได้ไหมครับ ได้เกิดเพราะอะไรครับ เกิดเพราะ ตัณหาคือล็อกจะเอาอันหนึ่ง อยากนั่นเองอยากจะเอาอันหนึ่ง พอเข้าใจไหมอยากจะเอาอันหนึ่งเนี่ยก็อยากจะเอาอันหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าพวกกามตัณหาบางทีก็เกิดจากภวตัณหาก็คืออยากให้เป็นอย่างนี้ตลอด แต่พอไม่เป็นตลอด ก็ทุกข์แล้วจริงๆไม่เป็นตลอดมันคือธรรมชาติไงมันคือธรรมดาใช่ไหมแต่พอเราอยากให้เป็นตลอดมันไม่เป็นก็ทุกข์ขึ้นมาเนี่ยคือภวะตัณหาก็ก่อให้เกิดทุกข์หรือว่าไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ ไม่อยากให้มีคนนี้โผล่มาพอโผล่มาแล้วก็ทุกข์ อย่างนี้ทำนองนี้ทุกท่านก็ไปสังเกตดูนะครับทุกข์เนี่ยแบบนี้จะเยอะไปหมดเลยนะ จนกระทั่งมาปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆก็เกิดความทุกข์โทมนัสพวกนี้ได้แค่เราเดินจงกรมบางท่านเนี่ยก็ตั้งใจ อยากจะให้มันสงบ นะพอมันไม่สงบก็เกิดความทุกข์ขึ้นอย่างนี้ นะจริงๆไม่สงบมันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาเพราะว่ายังไม่ถึงคิวจะสงบความสงบมันเกิดจากเหตุไม่สงบมันก็เกิดจากเหตุมันก็เรื่อง ปกติไม่สงบเกิดขึ้นได้ไหม ได้สงบเกิดขึ้นได้ไหม ได้ไม่สงบดับไหม ดับสงบก็ดับปกติไม่ได้มีอะไรประหลาด แต่ถ้าเราต้องการสงบ แล้วความไม่สงบมันเกิดเราก็จะทุกข์เห็นไหมแต่ว่าเวลาเราทุกข์ปกติเราจะมองไม่ออกว่า ทุกข์เนี่ยมันไม่ควรเกิดมันงงแต่ที่จริงทุกข์มันเกิดขึ้นได้ และเกิดเพื่อดับ แสดงตัวของมันมันเกิดขึ้นได้เป็นของสาธารณะ กับ คนทั่วไปที่เป็นปุถุชนทุกคนที่มีความอยากความต้องการจะต้องทุกข์ทุกคน รวมทั้งเราด้วยถ้าคนอื่นต้องการให้สมาธิเกิดแต่ไม่เกิดก็ทุกข์เหมือนเรานั่นแหละมันเป็นของสาธารณะไง อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ เป็นอย่างนี้ทุกท่านจึงให้รู้จักพอทุกข์ขึ้นมาก็ดูอ๋อนี่ทุกข์เกิดขึ้นได้อ๋อเกิดเพราะอยากให้ ได้อันนี้พอมันไม่ได้ก็ทุกข์ขึ้นมาอันนี้ดูง่ายมากเลยและเยอะด้วยนะในชีวิตของเราเนี่ยมีเยอะสำหรับท่านที่ปัญญายังน้อยหรือไม่เคยทำสติปัฏฐานเนี่ยแต่พอทำสติปัฏฐานไปพวกนี้จะลดลงแล้วเพราะว่าสติปัฏฐานเนี่ยไม่ต้ององค์มรรคเยอะหรอกไม่ต้องปัญญาเยอะ แค่ทำระดับหนึ่งก็ถอนอภิชฌาและโทมนัสได้แล้วเป็นอานิสงส์แล้ว นะท่านก็สามารถที่จะตรวจสอบตัวเองได้ว่าปฏิบัติถูกหรือผิดถ้าปฏิบัติถูกเนี่ยทุกข์จะลดลงเร็วมาก ก็คือทุกข์ทางใจนะส่วนภพชาติต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดต่อไปต้อง เรียกว่าเห็นโทษของการเกิดไม่อยากจะเกิดอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ว่าถ้าปฏิบัติเป็นรู้จักว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ก็ ทุกข์ก็จะลดลงแล้วนะอย่างนี้ทำนองนี้ฉะนั้นอย่าลืม ใช้หลักของอริยสัจเนี่ยไปมองบ่อยๆนะถ้ายังมองไม่ออกเอาจิตมาไว้กับตัว นะดูตัวเองดีๆนะพอทุกข์ขึ้นมาก็ทุกข์ก็เกิดขึ้นได้ ทุกข์เกิดจาก ตัณหาเกิดจากความอยากนะ ผิดหวังต่างๆเป็นทุกข์โทมนัสเนี่ยก็เกิดจากความหวังนะอย่างเช่นท่านหวังว่าอาจารย์จะเลิก สองทุ่ม 45แต่ตอนนี้มัน 3 ทุ่มแล้ว อาจารย์ไม่เลิกสักทีก็ทุกข์ขึ้นมานะที่ทุกข์ขึ้นมาเพราะอะไรครับ เพราะอยากจะให้เลิก สองทุ่ม 45อาจารย์ไม่เลิกเนี่ยอย่างนี้ก็เกิดความอยากขึ้น ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งแบบเดียวกันเลยหัวอกเดียวกันคืออยากให้เลิก สองทุ่ม 45เหมือนกันก็ทุกสองคนเป็นสาธารณะ เป็นเพื่อนกัน นะ มันไม่เกี่ยวกับคนมันเกี่ยวกับอยากพอเข้าใจไหมนี่มันเป็นซะอย่างนี้นะทำนองนี้แหละ ฉะนั้น ถ้าทุกท่านเข้าใจอย่างนี้ก็เรียกว่าสามารถปฏิบัติแล้วก็ค่อยๆฝึกตามกรอบอริยสัจได้พอมองบ่อยๆจากเรื่องง่ายๆอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อถ้าอยากไม่มี ทุกข์มีไหม ทุกข์ก็ไม่มีไม่มีรักความทุกข์ก็ไม่มี ไม่มีรักเลยทุกข์ก็ ไม่มีเลยทีนี้ภาวะที่ไม่มีความรักเลยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยจะมีอันเดียวแหละคือนิพพาน เนี่ยเราก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆเพราะอยู่ในโลกไม่มีความรักเลยนี่มันไม่ได้มันเป็นของสาธารณะอยู่มันเป็นสัจจะข้อที่สองยังไงต้องมีไม่รักอันนี้ก็ไปรักอีกอันไม่รักคนนี้ก็ไปรักอีกคนไม่รักนี้ก็ไปรักโน่นไปเรื่อย ก็ต้องทุกข์ไปเรื่อยๆ ที่จะไม่มีทุกข์มีอันเดียวคือ ภาวะไร้เงื่อนไขคือนิพพานจะแจ้งได้ด้วยมรรคแปดแต่ตอนนี้เราค่อยๆทำจากเรื่องเล็กๆก่อนพอเล็กๆแล้ว ความเข้าใจเราก็จะลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เอาละในเย็นวันนี้ได้ตอบคำถามรวมทั้งได้ ยกตัวอย่างการพิจารณาเกี่ยวกับอริยสัจแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันให้ ทุกท่านได้ฟังก็คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ
ทุกท่านขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ